สวัสดีค่ะปอจากช่อง Disney Babe นะคะ ก็สำหรับในคลิปนี้เนี่ยปอก็จะมารีวิวหนังเรื่อง Avatar The Way of Water หรือว่า Avatar ภาค 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งก็จะมาแปลกนิดนึงเนาะเพราะว่าปกติแล้วปอก็จะรีวิวแค่การ์ตูนแอนิเมชันของดิสนีย์หรือว่าแบบ Live Action ของดิสนีย์เนาะเหตุผลที่ปอมารีวิวจริงๆเนี่ยก็เพราะว่าเพิ่งไปดูมาเลย ก็คือดูเสร็จกลับมาบ้าน แล้วก็ตั้งกล้องคุยกับทุกคนเลยเพราะว่าดูแล้วแบบชอบมากๆ อยากจะแบบให้ทุกคนไปดูมากๆเลย ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยหลักๆ ก็จะมีพูดในส่วนที่ปอชอบกับส่วนที่ปอไม่ชอบเนาะก็ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องความชอบที่มีต่อหนังเรื่องนี้นะคะ ก็คือมีหลายอย่างมากๆ แต่ว่าสิ่งแรกเลยที่จะต้องพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องภาพทุกคน ความสวยของภาพมันแบบสุดยอด beyond แบบดีสุดๆ คืออันนี้ปอขอแบ่งเป็น2 part ก่อนนะคะ เรื่องความสวยของภาพเนี่ยก็จะมี CG หรือว่าคอมพิวเตอร์กราฟิกของหนังเรื่องนี้เนาะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเทคโนโลยีภาพ3มิตินั่นเอง ถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีภาพ3มิติก่อนเนาะ อันนี้คือปอบอกได้เลยว่ามันเป็น3มิติที่ไม่เหมือน3มิติที่ทุกคนเคยดูแน่นอน เพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ปอก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร แต่รู้ว่ามันเป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำให้ภาพมันชัดแบบ งงอะทุกคน เอาจริงๆก็คือตอนที่ใส่แว่นดูหนังในโรง ภาพจากหนังอะมันชัดมากๆ ชัดมากกว่าภาพที่ตาปอ มองเห็นโลกตรงนี้อีกอะ มันเบอร์นั้นเลยคือไม่รู้จะอธิบายยังไงให้เข้าใจแต่ว่ามันแบบเบอร์นั้นแล้วที่จริงแล้วเมื่อต้นเดือนธันวาเนี่ยปอได้มีโอกาสไป Disney Content Showcase ที่สิงคโปร์แล้วก็มีโอกาสได้ดูpreview ของหนังเรื่องนี้แบบ3มิติเหมือนกันนะคะ ตอนที่ทุกคนใส่แว่นแล้วก็ดูอ่ะฉากแรกที่มันขึ้นมาทุกคนที่อยู่ในห้องตรงนั้นอ่ะพูดแบบหูฮือฮือแบบฮือฮากันหมดเลยทุกคนคือมันสวยมากๆเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในกล่องกล่องหนึ่งที่มันเป็นโลกใบใหม่อีกโลกหนึ่งเลยอ่ะมันสวยเบอร์นั้นจริงๆ บอกได้เลยว่าใครที่ไปดูหนังเรื่อง Avatar เนี่ยจะต้องดูในโรงเท่านั้น มันเป็น experience ที่ไม่สามารถดูผ่าน Disney Plus ได้อะทุกคน ขอร้องเลยดีกว่าว่าให้ไปดูในโรง อันนี้อย่างที่บอกไปไม่ได้สปอนเซอร์ แล้วก็ในอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกของหนังเรื่องนี้นั่นเองก็ บอกได้เลยว่าสวยงามไม่แพ้กับภาคแรก แต่ว่าไม่แน่ใจว่าภาคแรกเพราะว่ามันผ่านมานานมากแล้วปอก็เลยจำไม่ค่อยได้ในเรื่องของ detail นะว่าเห็นได้มากขนาดไหน แต่ว่าในภาคเนี้ยรู้สึกว่า detail ทุกอย่างมันดูชัดมากขึ้น มันจะมีฉากที่เราได้แบบเห็นผิวหนังของตัวเอกของเจคของชาวนาวีสีฟ้าแบบเห็นเข้าไปชัดๆ หรือว่าเพราะว่ามันเป็นเทคโนโลยีอันนี้ด้วยแหละที่แบบพอใส่แว่นแล้วทำให้เราสามารถเห็นภาพทุกอย่างได้ชัดมากๆ เราก็เลยเห็น detail ความเนื้อหนังของ ตัวละครนาวีสีฟ้าว่าโอ้โหทำไมมันดูจริงได้ขนาดเนี้ยหรือว่าจะเป็นน้ำที่อยู่ในทะเลหรือว่าแบบน้ำตาที่ไหลออกมาทุกอย่างมันดูแบบสมจริงมากๆแล้วไหนจะเรื่องความแปลกใหม่ของโลกใบใหม่ในแพนดอร่าอีกที่จริงมันก็คือไม่ใช่โลกใบใหม่มันก็คือแพนดอร่าเหมือนกันแต่ว่าในภาคนี้ค่ะเราก็จะได้ไปเห็นแพนดอร่าในอีกส่วนหนึ่งอย่างภาคแรกใช่ไหมเราก็จะได้อยู่กับพวกเจคในป่าใช่ไหมแต่ว่าในภาคนี้ก็อย่างที่เห็นกันใน trailer เลยคือมันก็จะเป็น Way of Water เนาะเราก็จะได้ไปดูในส่วนของวิถีชีวิตที่อยู่กับน้ำมากขึ้นว่าอีกเผ่าหนึ่งที่เขาอยู่ที่ทะเลเนี่ยเขาใช้ชีวิตกันยังไงบ้างซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นสิ่งมีชีวิตใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นพืชที่อยู่ใต้น้ำหรือว่าสัตว์ creature ใหม่ๆเนาะอย่างที่สองที่ปอชอบก็คือเรื่องการออกแบบตัวละครเนี่ยแหละเพราะว่าในภาคนี้เนี่ยเราก็จะได้เจอกับตัวละครใหม่ๆอีกเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่เป็นครอบครัวของเจคเนาะหรือว่าตัวละครที่เป็นแบบชนเผ่าใหม่ตรงนี้ซึ่งมีตัวละครอยู่4ตัวที่ปอชอบมากๆก็เริ่มจากคนนี้ที่จำชื่อไม่ได้แต่ว่าแปะชื่อไว้ให้อันนี้ก็เป็นหนึ่งในลูกของเจคก็จะไม่ spoil เนาะแต่ว่าน้องน่ารักมากคือหน้าตาน่ารักทรงผมน่ารักวิธีการพูดน่ารักคือเวลาดูก็รู้สึกว่า โอ้ยทำไมน่ารักได้ขนาดนี้นะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็จะยังมีตัวละคร2คนนี้ซึ่งเป็นแม่ลูกกันอันนี้ก็จะเป็นชนเผ่าใหม่ที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ทะเลนะครั้งแรกที่เห็นในหนังอะตอนที่โผล่มาก็คือแบบโอ้โหน้องสวยมากสวยแบบ breathtaking สุดๆไม่ว่าจะเป็นแบบทรงผมหรือว่าตาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าวิธีการพูดก็คือแบบโอ้ยนางสวยต้องแบบต้องยอมให้นางแล้วนางคนนี้ว่าแบบแซ่บมากแล้วคุณแม่ของนางก็แซ่บไม่แพ้กันคือผมเขาสวยมากแล้วหน้าก็คือสวยเหมือนลูกเลยแต่ว่าผมก็จะมีความแบบ wavy แล้วก็แบบผมหนาๆแล้วเขาก็จะมีความแบบ fierce ของเขาใช่ไหมแต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอ ตอนที่นางท้องป่องอ่ะเพราะว่านางก็คือมีลูกอยู่ใช่ไหมกำลังตั้งครรภ์อยู่ตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าแบบหุยขนาดนางท้องก็ยังดูแบบสวยมากจริงๆคือเป็นตัวละคร3ตัวนี้คือเป็นตัวละครที่รู้สึกว่าโหเขาออกแบบมาได้ดีมากๆทำให้เรารู้สึกว่าตัวละครสีฟ้าพวกเนี้ยเขาสวยได้มากจริงๆอ่ะก็ต่อกันที่เรื่องเนื้อเรื่องเลยค่ะที่จริงแล้วอันเนี้ย ถามว่าเป็นความชอบไหมก็อาจจะไม่ได้เป็นความชอบขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยคือตอนที่ดูเนี่ยมันใช้เวลาทั้งหมด3ชั่วโมงกว่าในการดูใช่ไหมคะแต่ว่าตอนดูเนี่ยไม่ได้รู้สึกเบื่อเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องมันน่าติดตามเอ๊ะจะพูดว่าเนื้อเรื่องน่าติดตามก็ไม่ได้เพราะว่าเอาจริงๆแล้วแก่นของเรื่องมันก็จะคล้ายๆกับ avatar ภาคแรกเลยก็คือ1พาเราไปดูโลกใบใหม่2ก็คือทำยังไงกับผู้รุกรานดีเนาะมันก็จะแบบคล้ายๆเดิมเลยแต่ว่าตอนที่ดูอยู่เนี่ยไม่ได้รู้สึกเบื่อเลยอะซึ่งอันนี้แปลกมากๆคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่า หนังเรื่องนี้มันก็ยังได้พาเราไปดูไปค้นพบโลกใบใหม่คล้ายๆกับภาคแรกถ้าเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องก็จะประมาณเนี้ยเพราะว่าที่จริงแล้วตอนแรกอะอปอแอบกังวลเหมือนกันว่า มันจะน่าเบื่อไหมเพราะว่าปกติแล้วช่วงหลังๆวันเนี้ยเวลาที่แบบหนังภาค2มาส่วนมากมันก็จะสู้ภาค1ไม่ได้อะเนาะอันนี้ก็เลยแอบคิดว่าแบบเอ๊ะภาค2นี้มามันจะ ไม่สนุกเหมือนกับภาค2ของเรื่องอื่นๆอีกไหมซึ่งเอาจริงๆดูจบก็รู้สึกไม่ผิดหวังเลย เพราะฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะปอรู้สึกว่าอันนี้ไปดูยังไงก็ enjoy แน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดว่ากลับมาพูดในส่วนของสิ่งที่โอปอไม่ค่อย enjoy กับหนังเรื่องนี้ที่จริงมันก็มีอยู่นะอย่างแรกที่แบบนึกถึงได้เลยก็คือ มันไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีกับหนังแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึก sensitive คือ ถึงแม้ว่าหนังเรื่องนี้มันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกของแพนดอร่าใช่ไหมแต่ว่าปอก็แอบรู้สึกว่ามันจะมีความเกี่ยวโยงกับโลกที่เราอยู่ตรงนี้ด้วยเหมือนกันคือมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่เป็นซีนเกี่ยวกับการล่าสัตว์เพื่อการกีฬาอาจจะไม่ได้เพื่อการกีฬาขนาดนั้นแต่ว่าล่าสัตว์เพื่อในเชิงพาณิชย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉากนั้นตอนที่ดูมันบีบคั้นหัวใจมากหนักมากจริงๆคนที่นั่งข้างๆก็น่าจะแบบ ได้ยินเสียงเราสะอื้นเลยเพราะว่ามันแย่แบบแย่มากๆคือถึงแม้ว่าการที่สัตว์ในโลกของจินตนาการถูกฆ่าทุกคนแต่มันก็ทำให้ปอ เชื่อมโยงมาถึงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกจริงๆของเราตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันมันทำให้ปอนึกถึงการ ล่าปลาวาฬที่มันเป็นแบบ traditional ของประเทศญี่ปุ่นหรืออะไรสักอย่างที่แบบว่าเป็น ทะเลสีเลือดเพราะว่าตรงนั้นนะมีแต่แบบเลือดของปลาวาฬหรือว่าปลาโลมาจำไม่ได้ไม่แน่ใจมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอะทุกคนหรือแม้แต่การฆ่าปลาฉลามเพื่อที่จะเอาหูฉลามมากิน เอาชีวิตไปเพื่อที่จะแบบได้ครีบเล็กๆเอาไปกินเท่านั้นเองอะมันก็แบบให้ความรู้สึกเศร้าพอๆกันเลยอันนี้ก็เลยรู้สึกว่าที่จริงแล้วมันก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่สามารถ สอนลูกๆได้อะเนาะว่ามันมีสิ่งอย่างนี้เกิดขึ้นในโลกจริงๆของเราด้วยเหมือนกันแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่า <laughs> มันก็จะมีฉากที่แบบค่อนข้างที่จะ violence พวกที่แบบฆ่าฟันกันนะเนาะอันนี้ก็ เด็กเล็กมากอาจจะดูไม่ได้แต่ว่าปอก็รู้สึกว่าเด็กที่โตมาหน่อยอาจจะได้อะไรจากการดูหนังเรื่องนี้มากกว่าแค่แบบ experience กับความสนุกก็ได้ถ้าพูดถึงสิ่งอื่นที่ไม่ชอบที่จริงมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะคะแต่ว่ามันจะมีแบบฉากที่โอปอไม่แน่ใจว่าโอปอหลุดตรงไหนไปหรือเปล่าก็เลยทำให้โอปอไม่มีคำตอบให้กับเรื่องที่เกิดขึ้น2เรื่องนี้เท่าไหร่อันนี้มันจะเป็นการสปอยนิดนึงเนาะถ้าเกิดว่าอยากข้ามสปอยตรงนี้ไปเนี่ยก็กดข้ามไป ที่วินาทีตรงนี้ได้เลยนะคะอ่ะจะเริ่มแล้วนะโอเค2จุดเนาะจุดแรกก็คือจุดที่น้องสไปเดอร์ถูกลักพาตัวไปใช่ไหมแต่ว่าคนอื่นก็ทำเหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นคืออาจจะไม่ใช่ว่าทำเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นขนาดนั้นแต่ว่าปอก็แค่รู้สึกว่าทำไมถึงไม่มีใครไป พาตัวน้องกลับมาแบบไปช่วยน้องกลับมาทั้งที่แบบตัวร้าย เอาเด็กที่ พวกยูเลี้ยงมาไปเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลย แปลกใจนิดนึงตอนนั้นแต่ว่าอย่างที่บอกไปปอไม่แน่ใจว่าปอหลุดตรงไหนไปหรือเปล่า <laughs> เนาะก็เลยไม่มีคำตอบให้ตรงนี้แล้วก็สงสัยกับตรงนี้เนาะแล้วก็อย่างที่สองนะคะก็คือการที่ตัวร้ายเนี่ยสามารถพากำลังพลไปต่อสู้เพื่อที่จะจับเจคมาแก้แค้นเฉยๆทุกคนงงไหมคือ objective หลักในการที่คนกลุ่มใหม่มาที่แพนดอร่าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเขาก็ต้องการที่จะแบบเอาพื้นที่มาแล้วก็สร้างเป็นแบบโลกใบใหม่สำหรับมนุษย์ทีเนี้ยถ้า เขาต้องการอาณาเขตจริงๆมันก็น่าจะแค่แบบว่า ฆ่าคนหรือว่าไล่คนออกจากพื้นที่ไปเหมือนภาคแรกเฉยๆใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือแทนที่แบบจะไปโฟกัสตรงนั้นเขากลับยอมปล่อยกำลังพลหลายคนให้มากับตัวร้ายแล้วก็มาจับเจคเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมนะแต่ว่าอย่างว่าเอาปออาจจะแบบมีหลุดตรงไหนไปก็ได้ซึ่งใน2จุดนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้คำตอบยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะว่าโอปอหลุดไปตอนไหนยังไงบ้างเนาะ ประมาณนี้ก็หลักๆเนี่ยสิ่งที่ไม่ชอบก็อย่างที่บอกไปมันก็ไม่ได้ มีอะไรมากนะเพราะว่าโดยรวมแล้วตอนที่ดูรู้สึกว่า enjoy มากแล้วมันก็เป็น experience ที่ดีมากๆเลยเป็น3ชั่วโมงที่รู้สึกว่าแบบตื่นตาตื่นใจว้าวตลอดเวลานะคะแล้วก็สุดท้ายนี้ก็แบบอยากจะแบบขอร้องให้ไปดูในโรงกันจริงๆเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันไม่ใช่แค่การดูหนังแต่ว่ามันเป็น experience ที่แปลกใหม่มากๆเลยอะทุกคนอยากจะแบบขอร้องให้ไปดูมันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถดูผ่านจอทีวีใน Disney Plus ได้จริงๆอะนะคะสัญญาเลยว่าจะต้องเป็น experience ที่ดีมากๆแน่นอนเพราะว่าอย่างตัวปอเนี่ยชอบมากๆจนคิดว่าเดี๋ยวจะทำ70เรื่องจริงเกี่ยวกับ Avatar The Way of Water เลยคือปกติมันไม่ได้ทำแบบหนังเรื่องอื่นที่แบบไม่ใช่ดิสนีย์เลยแต่ว่าอันนี้แบบอินมากชอบมากจริงๆก็เลยจะทำ70เรื่องจริงด้วยเนาะก็ยังไงก็รอติดตามกันได้นะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่ดูกันมาจนจบคลิปเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Have a magical day ค่ะบ๊ายบาย